สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ
ลุงก็ดูห้องพักให้หมอหนุ่มนะครับ
อ่า มาดูลุงมาดูเอ่อ
ค่ะทางโน้น
ร้านของต้นฮักกับหมอหนุ่มนะคะ
โอ้สี่สี่เท่ากันเลยสี่สี่คน
อ่า
แล้วก็
กำลังว่าจะสร้างแบบไหนนะคะ
รู้สึกเป็นห้องเดียวกัน
หมอหนุ่ม
เสาใหญ่เหลือเกิน
ถ้าพูดถึงเป็นร้านต้นฮักกับหมอหนุ่มนี้คืออลังการเลยนะเนี่ย
เนาะต้นฮักหมอ
เนี่ยเหรอ
ใช่ไหม
หนุ่ม
มีคนบอกว่าถ้าเป็นร้านต้นฮัก
เนี่ย
หมอหนุ่มอ่า
หมอหนุ่มเนี่ย
อลังการ
อลังการเลยนะ
อลังการ
อลังการยังไง
ไม่มีเหมือนใคร ดูเสาเป็นเสาเหมือนใครนี่ไหนอะ
อันนั้นอันนั้นมันเสาอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ
อ่า
นะ
นั่นน่ะ
เสานี่แหละ
ต่อหม้อ
เสาตอหม้อ
ตอหม้อเหรอ
กัน
เขาเรียกตอหม้อเหรอ
แกแกแกทุบๆแบบ
อืม
แบบน็อกดาวน์ไง
อ๋อ
ไอ้ย้ายปุ๊บก็ยกอ่ะ
ตอหม้อแต่ไม่ลึก ตอหม้อไม่ลึก
นะฮะไม่เลยกันกันยุบกันยุบ
แค่ประมาณ ประมาณห้าสิบเซนมั้งเห็นกันยุบ
อ่า
เวลามันเกิดอะไรมามันก็มันจะไม่ทรุดนะเนาะ
เขตเสาไฟ
ตั้งเสาหลักขึ้นแล้ว
เขตเสาไฟเหรอ
อ้าว
เดี๋ยวล้มอีก
ไม่ล้มมั้ง
เขาอ่า
เชื่อม
อ่า เขาจะเชื่อม
ดีแล้ววันนี้
คาดว่าวันนี้น่าจะ
วันนี้ลุงแดง
สูงเหลือเกิน
จะเชื่อมหากันเนอะ
ทำเป็นประมาณทำเป็นสองชั้นเนาะ
อ่า
ทำสองชั้นเป็นคอนโดเหรอ
โครงเหล็ก
แบบไม่ทำแบบนี้อะไรหอดูดาวอ่ะ
ขอดูดาวอ่ะ
นะข้างบน
อ๋อ
อืม
ทำเป็นหอดู
เขาเรียกไอ้
แบบหอดูดาว
ดาว
walking อ่ะ
อ่าใช่
อืม
แต่จริงๆแล้วมันก็
อยู
มันก็มองเห็นภูเขาอยู่นะ
่หนองคายอ่ะหนองคายเขาทำเป็นไอ้
ใช่
walking เขาเรียกไอ้ชื่อ
ตั้งกล้องไว้เลยเห
อืม
walking walking
รอ
working working สี่ป่ะ
อืม
walking แล้วขึ้นไปแล้วเราจะมองเห็นไอ้แม่น้ำโขงอ่ะ
อืม
สวยๆงามๆข้างบนอ่ะ
อ๋อ อืม
มันจะมีลิฟต์ขึ้นไปด้วยนะ
อันนี้เราไว้มองลิงด้วย
ทำ
ลิงบนภูเขา
อืม
นี่เรามอง
ซ่อง
เราไว้มองไอ้พญาลิง
<laughs> อย่าลิง
อืม
ฝั่งนี้
มันไม่เจอหรอก
พยายามมานอน
เนี่ยตัวหนึ่งแล้วอยู่เนี่ย
จะมีการไหว้กันอีกวะ
อืม
เนี่ยตัวหนึ่ง
เขาตั้งตั้งเสาเข็มอยู่นะคะ
อ่า อ่า
ไม่เกี่ยวกันเลย
เขาตั้งเสาเข็ม
เสาเข็ม
โอเคลุงกลับแล้วลุงกลับแล้ว
คุณนั่นแหละเป็นลิง
อ่าสูงนะคะสูง
ลุงกลับไปแล้ว <laughs> ลุง
วันนี้
สูงเสา
เดินกลับแล้วนู่น
วันนี้ก็เหนื่อยหลายอย่างนะคะลุง
สูง เสาสูง เสาใหญ่เสาดำ
อืม
ลุงแบกบ้าน
สูงใหญ่นะคะ
เขาอย่างหนาอ่ะ
แบก
ดู
มนุษย์ไม่
บ้านเป็น
ดู
สบายตัว
หลัง
นะลุงเขาแต่งตัวหล่อๆไปไหนไป
เลยอะ
อ่ะ
ข้างนอกเลยนะ
อืม
กับป้านะ
ไปหาฝรั่ง
อ่าแล้ว <laughs> ลุงกลับไปแล้วครับ
อ่าเสื้อขาว
คุณโมโม่ครับ สวัสดีค่ะน้องหมอหนุ่มแอนเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ลุงแกก็ พักผ่อนกายานะคะ
หมอหนุ่มชอบฝรั่ง
คุณโมโม่
คำชมไม่ได้การ
ไม่ได้ นะคะสวัสดีค่ะ
ฝรั่งตามตลาดอะ
นี่นะ
แวะมาให้กำลังใจ
ที่
อ่า
ทำ
แม่บ้านมาหอม <laughs> ขอบคุณค่ะคุณจิราพันธ์นะคะขอบคุณค่ะเสาสูง
บ้านหมอหนุ่มนะครับนี่ครับเสา ขึ้นมาแล้ว
เสาใหญ่ด้วย
มากงานใหญ่แล้ว
เสาใหญ่อันนี้ก็อยู่กับ
ทำเป็นสองชั้น
ปู่ปริจิตร
แค่กระต๊อบก็พอแล้วค่ะแม่บ้านบ่หอม
อืม
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ใฝ่ฝันสูงขนาดนี้
ไม่มีอะไร
<laughs> แค่มีที่ซุกหัวนอนก็พอแล้วค่ะ
ตามมาดู
ตอนนี้ก็เวลาทำนู่นทำนี่ก็หลบฝนค่ะ <laughs> ฝนหยดตรงไหนหลบไปตรงนั้น
ลุงก็กลับบ้านไปแล้ว
ค่ะตอนนี้ก็กำลังหลบหลบอยู่นะคะหลบหลบฝน
หลังจากอ่าฝนหยุดตกนะคะ
ฝนหยุดตกแล้ว
ฝนหยุดตกแล้วสวยๆเนาะ
ตอนนี้ออเดอร์เข้าเยอะนะคะ
เย็นสบายนะคะ
เย็นสบายแน่นอน
มากเลยค่ะแม่บ้านนะเตรียมของนะคะ
เย็นสบายแล้วก็บรรยากาศก็ครึ้มๆสวยนะคะ
อืม อ่า
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะ
อยู่ที่ว่า
ตอนนี้เราจะเดินไปหา
ทำยังไง
อ่าเลาะเลาะดูก่อนเนาะ ว่ามีที่ไหนอ่า
เวลาคนสั่งเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะเราก็เตรียม
สวยๆงามๆด้วยนะคะเดี๋ยวจะเดินไปเลาะๆดูก่อนนะคะ
วัตถุดิบนะคะเตรียมวัตถุดิบไว้นะคะแล้วก็
เดินไปหาเลาะๆดู
เวลาคนสั่ง
เนาะ
ก่อนนะคะ
เยอะๆเราก็ผัดทีเดียวนะคะ
เอฟซีเดินไปหา
ทางน้ำแข็งมันก็มีแล้วนะคะอยู่หน้าบ้านเวลาให้ป้าฮันนี่แกผัด
ดูนะคะ ว่า หลังจากฝนตกนะคะ
ผัดแล้วก็ลงน้ำแข็งไว้นะคะ
น้ำเซาะที่ไหนมั่ง คงไม่เซาะหรอกเพราะร้านเจหนิงก็กันแล้วนะคะ
เกิดว่าคนสั่งเยอะๆนะคะผักไม่พอเราก็สามารถมา
เดี๋ยวจะเอาเสียม ไปส่งเขาด้วย
ปั่นแล้วก็ทำขึ้นตรงนั้นนะคะแล้วก็ จัดการส่งเลยนะคะ
เอาเสียมไปส่งพ่อมาต่อยด้วยแม่มาต่อยด้วย
ต้องวิ่งไปวิ่งมานะคะก็เกรงใจพี่บ่อหอมอยู่เหมือนกันบางทีพี่บ่อหอมจะทำคลิปนะคะหรือว่าจะไลฟ์สดที่นี่
อืมค่ะอ๋อไป เอาเสียมไปส่งเขาด้วยนี่เอาเสียมเข้ามา
ต้องวิ่งพาแม่บ้านมาไปนู่นไปนี่และ
นะคะ
ส่งและนะคะ
อืมอืมอืมโอ้ยลื่นนะคะทำร่องน้ำไปแล้วนะคะนี่ ทำร่องน้ำให้ไหลลงไปนู้นทางนู้นนะคะ ต่อไปน้ำก็คงไม่เข้าหรอกค่ะนี่ค่ะ
เราก็
อ่า
อย่าบอก
นี่ค่ะร้านยายหนิงก็ทำเอาดินเข้าประกบ
อยากหลับ
เอาดินเข้ามาถมแล้วนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ
สามโลอย่างเงี้ยนะคะกระเทียมสองสามโลนะคะมาแกะมาแกะนะคะแล้วก็
ทำเลย
อ้าวนิกกี้มาอะไรนิกกี้ ฮะ นี่นะคะ นี่ก็คือร้านหมอหนุ่มนะคะ ร้านหมอหนุ่มต้นฮักอ้าวอะไรเนาะ ปวดเอวปั๊บเลยเนาะ อ่ามันขุดดิน นี่นะคะ วิวสวยงามนะคะ ตอนนี้วิวสวยงามนะคะ อ่าหลังจากฝนตกนะคะดูปู่งาสง่าผ่าเผยปู่สวยเลยนะคะฝนตกที่ไหนเหมือนปู่จะอ่า เย็นสบายนะคะ นี่นะคะ
แกงหัวปีเพิ่มน้ำนม แกงหัวปีจะเพิ่มน้ำนม
โอ้ยปวดเอว เอามาส่งกันด้วยเสียมนะ เออ พอแล้ว เอาผู้ขุดดินเข้าบ้านค่อย
ฮะ
ใครไม่เห็นก็เข้าไปดู
เอาเสียมกลับไปส่งเขาก่อน นะคะ เอาเสียมไปส่ง แม่มาตอยก่อนนะคะ ที่ซอยเศรษฐีนี่นะคะ เพราะว่าเอาเสียมเข้าไปใช้งานนะคะ ขุดดินนะคะ เอาส่งไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะงั้นเดินไปดูนะคะ หลังจากฝนตกก็มี หมอกควันขึ้นมาจากภูเขา แล้วทำให้สวยงามนะคะวิวนะคะ แล้วก็จะพาดู เป็นวิวที่สวยงามนะคะ หลังจากฝนตกแล้วก็เหมือนกับ หมอกขึ้นบนเขานะคะ ทำให้สวยงามนะคะ นะคะ
ที่ก็เศร้าเบาแล้วตัวเบาแล้วเนาะ
นี่ค่ะ ถ้าฝนตกนะคะฝนหยุดตกปุ๊บนะคะก็จะมี หมอกควันนะคะจากภูเขานะคะเขาเรียกว่าอายฝนเนาะขึ้นมาทันทีเลยนะคะแล้วจะทำให้สวยนะคะจะทำให้วิวสวยค่ะ นี่ค่ะทำให้วิวสวยและบรรยากาศสวยองค์ปู่ก็สวยด้วยนะคะ นี่นะคะดูกันนะคะ จะพาเดินดูความสวยงาม อ่าชุ่มชื่นเย็นสบายนะคะหลังจากฝนหยุดตกนะคะเมื่อกี้ที่ฝนตกแรงมากนะคะ อ่านี่ค่ะน้ำขังเลยนะคะนี่ น้ำขังแถวร่องทางเลยนะคะ ฝนตกแรงมากนะคะนี่ค่ะพวกเราก็พากันหลบฝนอยู่ ฟ้าร้องด้วยนะคะนี่นะคะ ค่ะ ก็ฝนหยุดตกแล้วก็พากันออกมาถ่ายนะคะ ยูทูบเบอร์ก็พากันออกมาถ่ายนะคะ ถ่ายบรรยากาศหลังฝนตกนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ความดูความสวยละ หลังจากฝนตกนะคะ อ่าคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ